ไมคุณถึงตัดแฟนเก่าไม่ได้ ผมรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะทรมาน โดยเฉพาะยิ่งเวลาที่เขามีใครใหม่ และคุณต้องทนดูกับตัวเขาในวันนี้ที่มีคนอื่น ใครจะไม่เจ็บบ้างเนี่ย ผมคงบอกว่ายากที่จะปฏิเสธเรื่องความเจ็บอะเพื่อนๆครับผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะพูดถึงแฟนเก่าแฟนใหม่หรือใครก็ตามฟังดีๆ หากวันนี้คุณยังเจ็บ ผมบอกตามตรงว่ามนุษย์เราเกิดมาเพื่อผิดพลาดเท่านั้น ไม่มีใครบนโลกนี้ที่เกิดมาแล้วทุกอย่างมันถูกต้อง และถ้าวันนี้คุณพลาดจากความรักของคุณ หากคุณเลิกกับแฟนเก่า เหตุผล108,900ผมจะบอกว่ามันเหมาะสมแล้ว มันมีเหตุผลที่ดีที่สุดในการที่คนสองคนจะเลิกกัน คุณอาจจะบอกว่าเลิกกันเพราะคุณทำกับข้าวไม่อร่อย คุณอาจจะบอกว่าเลิกกันเพราะว่าคุณทะเลาะกันเรื่องแค่ไม้จิ้มฟัน ถ้าสมมติคุณบอกว่าเหตุผลเพียงแค่ไม้จิ้มฟัน ก็จะบอกว่านั่นน่ะแสดงว่าเขาแคร์เรื่องเล็กๆน้อยๆมากที่สุด และคุณสองคนต่อให้อยู่กันไป คุณก็ไม่จบ สุดท้ายคุณก็เลิก หากวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บอย่างแรกที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือการตัดเขาไปจากชีวิตครับ นี่คือข้อแรกเลย คุณอาจจะบอกเขาเจตนาให้คุณเห็น แต่ถ้าคุณไม่มอง คุณไม่สน ใครจะไปบังคับคุณได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนของคุณ คุณ unfriend ไปได้ไหมถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกับคุณ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจเขา ไม่ต้องคุยกับเขา ไม่มีใครบังคับคุณให้คุณต้องเสียวนากับคนที่มันทำร้ายจิตใจคุณ อย่างที่สองที่ดีที่สุดคือสำหรับแผลที่มันมาสำหรับพวกคุณ ผมเข้าใจอย่าไปดูวันนี้เหมาะสม แต่ถ้าหลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้สมมุติว่า5เดือน 7 เดือน จริง ๆ หรือไม่ก็วันเดียวก็ได้ มันแล้วแต่ความทนของคุณนะฮะ คุณเชื่อผมไหมสำหรับวันนี้ที่ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเจ็บเจ็บมากแล้วกัน คุณยังมองเขาอยู่ คุณยังส่องเขาอยู่ที่ผมพูดเนี่ย คุณตัดไปแล้ว อย่างหนึ่งที่มันสวยคือดีใจกับเขา หากคุณรักก็จริง มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นหากคุณรักใครจริงๆ คุณเนี่ยต้องอยากให้เขามีความสุขถูกไหม หากวันนี้คุณทำที่สุดแล้ว คุณถามมาแล้วว่าคุณผิดอะไรทำไมถึงไปต่อไม่ได้ทำไมถึงพยายามแล้วไม่ดีหรอ อย่าไปโกรธเขาเลยครับ บางทีเขาอาจจะไม่รู้จะพูดกับคุณอย่างไร ไม่ว่ากัน ให้เขาไปเถอะ เขาก็ให้เรามากพอแล้ว ถ้าเขาเคยดีกับคุณ ดีใจกับเขาที่เขาเจอคนที่ดี นี่คือรักแท้ ยิ่งแค้นคุณก็ยิ่งเกลียด ยิ่งเกลียด คุณก็อยากรู้ว่าชีวิตมันจะดีแค่ไหน คุณก็ไปส่องเฟซมัน ไปส่องไทม์ไลน์มัน ยิ่งอยากรู้ชีวิตเขา คุณก็ยิ่งโหยหา ยิ่งโหยหาก็ยิ่งเห็น ยิ่งเห็นก็ยิ่งอยากกลับไป คุณก็อยากที่จะรักเหมือนแต่เก่าก่อนครับเพื่อนๆ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือให้เขาไปจากชีวิตคุณ ดีใจกับเขาเถอะครับ ดีใจกับคนประเภทนั้น เขาอาจจะไม่ดีพอกับคุณ แต่คนใหม่อาจจะเหมาะสมกับเขาก็ได้ คุณรักเขาได้ แต่คุณควรจะรู้ว่าเขาคนนั้นคุณอยู่ที่ไหนในชีวิตของคุณ แต่ไม่ใช่ในหัวใจคุณแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ ความทรงจำครั้งเก่ามันไม่สามารถทำร้ายคุณได้นานหรอกครับ หากวันนี้คุณโฟกัสที่ตัวคุณเอง แทนที่จะเป็นเขา คุณได้แต่เป็นห่วงเขาและตอนนี้คุณมีใคร เก็บความเศร้านั้น หัวใจของคุณช้ำมาก สงสารตัวคุณเอง ว่าตัวเองเนี่ยที่บอกว่ารักเขาอะมันจบไปแล้ว มันหมดไปแล้ว รักตัวเองทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง ตามที่ผมบอก ไม่ต้องแอบดู ไม่ต้องส่อง ไม่ต้องสนใจ สิ่งที่ดีที่สุดเมื่อคุณโฟกัสตัวเอง วันนี้ลืมตาขึ้นมา หากไม่มีใคร หากยังไม่มีแฟนใหม่ อย่าเพิ่งกังวลเรื่องนั้น ก่อนที่คุณจะมีแฟน คุณควรจะพร้อมในใจก่อน หากวันนี้หัวใจคุณยังเจ็บ คุณไม่ควรจะมีใคร เพราะคุณเองก็เท่ากับทำร้ายเขาโดยไม่รู้ตัวตราบใดที่คุณยังเกลียดเขา คุณยังโกรธเขา นั่นคือคุณกำลังกำเหรียญนั้นอยู่ เหรียญในความเกลียด เหรียญในความโกรธ และผมไม่ต้องการให้คุณกำมันไว้ เพราะไม่ว่าคุณจะเกลียด โกรธ เสียใจ หรือรักเขา คุณกำ คุณก็นึกถึงเขาตลอดเวลา เขากลายเป็นคนสำคัญของคุณ ทั้งที่จริงๆวันนี้คนคนนั้นไม่ควรมีชีวิตหรือจิตใจอยู่ในหัวใจคุณ ปล่อยไป ปัญหาไม่ได้อยู่ที่จะมีใครใหม่หรือไม่ ปัญหาเองอยู่ที่คุณเองจะข้ามเรื่องนี้ได้หรือไม่ เพราะการมีใครใหม่ หลายคนไม่ได้ข้ามเรื่องเก่าๆ หลายคนยังคงคิดถึงแฟนเก่า ดังนั้นไลฟ์นี้ไม่ได้สรรไม่ได้ผลักไสให้คุณไปหาแฟนใหม่ ไม่ว่าผมจะรู้ว่าแฟนใหม่ หรือการเปลี่ยนโฟกัสช่วยคุณได้ แต่ผมไม่ขอบอกให้คุณไปมีแฟนใหม่ เพราะมันเป็นการทำร้ายคนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และมันจะเหมือนวัฏจักรเลยครับ วัฏจักรนี้ในสังคมนี้จะไปเรื่อยๆ เพื่อแก้ขัด เพื่อแก้เหงา เพื่อแก้เจ็บ และผมไม่อยากให้ใครมาเจ็บอีกต่อไปแล้ว ถ้าเลือกได้ผมอยากที่จะให้ทุกคนมีความรักที่ดี และนี่เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมทำ Live to Love ข้อแรกคือไม่ต้องติดต่อไม่ต้องไปแอบส่อง อย่างที่2คือสำรวจตัวเอง ความผิดของตัวเอง อย่างที่3ดีใจกับเขา อย่างที่4ถ้าคุณจะทำได้ทำโฟกัสกับตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นรักตัวเอง อย่างที่5ถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อม คุณค่อยมีคนอื่น มีคนใหม่ โอเค ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับผม โค้ชแม็กซ์ Live to Love อีกครั้ง สวัสดีครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งครับ